พวกเรานี่ไง Thailand กลับมาพบกับทุกคนกันอีกแล้วนะครับ อี พี นี้พวกเราจะพาทุกคนออกไปเที่ยวกันต่อ และพวกเราก็ยังอยู่กันที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี สถานที่ที่พวกเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันนั้น ก็ถือว่ากำลังเป็นที่นิยมและรู้จักกันดีเลยล่ะครับ ก่อนที่จะไปเที่ยวด้วยกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปครับ ไปเที่ยวกับพวกเรา นี่ไง Thailand สวัสดีครับทุกคน นี่ไง Thailand นะครับ วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวที่ตลาดโอ๊ะป่อยนะครับอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้าง แต่ที่แน่ๆ ใส่บาตรครับ ต้องไป ไป
แถวยาวมากเลยนะ
อืม
แต่มีพระนั่งหรือคุณจะยังไงอ๋ออยากได้บรรยากาศข้างล่าง
อ๋อนี่ พระรอไม่เป็นไร
พระรอไงทุกทียังไม่รอนี่คนเยอะพระเลยรอ
ไหนเราไปไหนกันล่ะ
โน่ ดูแถว
แถวยาวมาก วันนี้มาโอ้ปล่อยถูกเวลานะครับ ไม่ได้มาแบบคราวที่แล้วบ่ายสอง ไม่เจอใครนี่มาตอนเช้า คนเยอะมาก นี่ต่อแถวใส่บาตรเราได้ชุดใส่บาตรมาแล้วฮะ ชุดละ สี่สิบเก้า บาทนะครับ แต่ก็แล้วแต่ทำบุญนะครับ ใส่ไปร้อยนึงก็ได้ ตอนนี้พระมารอแล้วนะฮะ จริงๆแล้วพระมาตอน เจ็ดโมงสี่สิบห้า
Yes.
นะครับ แล้วก็วันนี้คนเยอะพระยังรออยู่
Okay.
เราเข้าแถวแล้วเดินไปใส่บาตรกัน เป้าหมายหลักของการมาเที่ยวที่ตลาดโอ๊ะป่อยของพวกเราก็คือ การได้มาใส่บาตรพระที่ล่องแพมาในลำน้ำชี โดยการนำของผู้ใหญ่บ้านที่นี่ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของตลาดโอ๊ะป่อยที่ไม่ควรพลาด ที่นี่เขามีการบริหารจัดการรองเท้าของคนที่มาใส่บาตรไว้เป็นอย่างดี จะมีเด็กๆมาคอยจัดเรียงรองเท้าให้คนที่มาใส่บาตรทุกคน ก็ถือว่าสะดวกสบายเลยล่ะครับ ค่าบริการเขาก็ไม่คิด ใครจะมีน้ำใจให้ค่าขนมน้องๆก็ตามแต่สะดวกแล้วกันนะครับ ตอนนี้ใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรบ้างในนี้นะครับ
Okay.
ไปเดินเที่ยวกัน เห็นว่าของกินอร่อย มา มาโอปล่อยนะครับ อันแรกเลยครับ เข้ามาปั๊บ เจอน้องๆครับ ต้องทำสิ่งนี้ ถ่ายข้างนี้ อ่ะคนละลัง โอ้โห ครบเลย สวยเลย เฮ้ยหอมอ่ะ เป็นแป้งที่หอมมาก
อันน่าดูไลฟ์
สวยไหมครับ มาโอปล่อยแล้วต้องมีปั๊มแบบเนี้ย เป็นตราปั๊มตอนเข้าโอปล่อยแต่แป้งหอมมากเลย ไปเดินเที่ยวตลาดกัน
Okay.
วันนี้คนเยอะมากนะฮะ เป็นช่วงวันหยุดเทศกาล ลานจอดรถนี่เต็มหมด เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรขายบ้างนะตัวนี้เป็น ร้านขายเครื่องหอมนะครับ เป็นเครื่องหอมธรรมชาติ ผ่านมานี่หอมมากอ่ะ เป็นพวกสบู่นะครับ แล้วก็
อันนี้จะเป็นสบู่สมุนไพร
สบู่สมุนไพรโอ้โหนี่ทำกันเห็นๆเลยนะ
ทำกันใหม่ๆเลยค่ะ เป็นของวิสาหกิจชุมชนไบโอโฮสกีนนะคะ เป็นสินค้าโอท็อปสี่ดาวของสวนผึ้งค่ะ
อันนี้ทำจากอะไรอะครับ
อันนี้จะเป็นแก่นฝางผสมน้ำส้มคั้นไม้ค่ะกลิ่นมะลิ
อืม
กระชับริ้วรอย ลดรอยแผลเป็นค่ะ ทำให้รูขุมขนเล็กลง
อ๋อครับ มาเป็นเซตเลย
จะมีสบู่มีทั้งหมดห้าสูตรค่ะห้าสูตรห้ากลิ่นค่ะ
มันมีหลายกลิ่นนะครับ
ถ้าเป็นสีเขียวก็จะเป็นใบบัวบกค่ะกลิ่นนมข้าว
อ๋อนี่ใบบัวบก
ใช่ค่ะสำหรับผิวแพ้ผดผื่นคันอักเสบ หรือว่าเป็นสิวอักเสบสิวหนอง
อ๋อ
ถ้าเป็นขมิ้นก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ
อันนี้ขมิ้นนะครับ
ขมิ้นลดการอักเสบ และเอ่อลดสิวบำรุงผิวค่ะ ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสถ้าเป็นถุงสีฟ้า
หนึ่งหนึ่งสีคือหนึ่งสูตรใช่ไหมฮะ
หนึ่งสีคือหนึ่งสูตรและหนึ่งกลิ่นค่ะ
อ๋อ ครับ
ก็จะมีหลายขนาดค่ะ มีขนาดร้อยกรัมเอ่อสี่สิบบาท
อันนี้ก็สบู่ใช่ไหมฮะเล็ก
ใช่ค่ะขนาดเล็กพกพาค่ะ
ๆอ๋อ
สิบห้ากรัมค่ะสิบบาท
อ๋อนี่สิบบาท
ใช่ค่ะ
ถูกไหมแล้วไอ้ก้อนใหญ่นี่กี่บาทนะ
ก้อนใหญ่นี้ร้อยกรัมเอ่อสี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาทอ๋อ
ถ้าซื้อสิบก้อนก็จะแถมหนึ่งก้อนด้วยค่ะ
มาถึงแถมก้อนใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ขนาดที่เท่ากันค่ะสิบก้อนแถมหนึ่งก้อนค่ะ
อ๋อน่าสนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อใช้ซื้อฝากได้เลยนะคะ
เป็นร้านใหญ่นะฮะร้านเครื่องหอม
ต้นไม้ค่ะ ฉีดไล่มดไล่แมลงรักษาแผลแล้วก็บำรุงต้นไม้
โซนนี้ก็จะเป็น
พี่เขาหมุนอะไรคะ
โซนของเล่นนะฮะ
นี่ไงนี่เขาหมุนอันเนี้ยค่ะ
ตัวนี้เด็กๆรู้จักนะฮะ จักจั่น
เอาไหม เออเอาเสียอะไร แล้วก็มีแบบนั้นด้วย
โอ้นี่ดีฮะ อันนี้ถ่านดูดกลิ่นตู้เย็น
ค่ะกลิ่นใช้ดีนะจ๊ะไว้นี่รถตู้เย็นตู้ผ้าห้องน้ำห้องนอนจ้าระยะการใช้งานสองปีเลยนะคะ
อื ม สองปีเลยฮะ
สองเดือนตากแดดหนึ่งวันค่ะ
อันนี้ถ่านนะครับ อันนี้เป็น สินค้า handmade นะครับเป็น ผ้าทอผ้าถัก เป็นกระเป๋า เป็นพวงกุญแจนะ ร้านนี้เป็นเครื่องจักสานนะครับ งานทำมือเหมือนกัน โซนนี้เป็นโซนของที่ระลึกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของกินครับของกินเยอะมาก ไป อันนี้เป็นร้านน้ำ อ๋อมีน้ำผึ้งอ๋อไม่ใช่ร้านน้ำครับ ข้าวแตกงา อันนี้เป็นขนมของชนเผ่า ข้าวแตกงา อันนี้ก็เรียกขนมอะไรอะครับ
บ้าบินค่ะ
อ๋อบ้าบิ่นเป็นแบบย่างอะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้มันทำมาจากอะไรบ้างครับ
มีแป้งมีมะพร้าวอ่อน
แป้งมะพร้าว
ค่ะแล้วก็
อ๋อ
ก็จะใส่งาเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นเผือกก็จะใส่เผือกลงไปด้วย
อ๋อ ปกติบ้าบิ่นนี่เขา ปิ้งปิ้งเอ้ยเป็นทอดทอดใช่ไหมฮะที่เราเคยเห็น
โอค่ะใช่
อ๋อ นี่เป็นแบบย่าง
เป็นแบบย่าง เพราะว่าทอด มันมีน้ำมันอะเนาะ
อันนี้มันจะหอมกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทอดมันมีน้ำมันและอันนี้มัน ย่างใบตองจะหอมกว่า
อ๋อครับ
ข้าวเหนียวดำอันหนึ่งงาดำอันหนึ่ง ทานนี่ค่ะ
งาดำ งาดำมันหนึ่งข้าวเหนียวดำมันหนึ่ง
นี่เขาบอกว่ามาโอปอยนี่ต้องขนมครกเจ้านี้เลยนะฮะ
Yes.
คิวยาวใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ค่ะ รวมหนึ่งกะทิเนอะลงชื่อรอสุกประมาณ ยี่สิบ นาทีได้ค่ะ
อ๋อ เป็นขนมครกโบราณนะครับนี่ อร่อยมาก นี่ครับ ขนมสมัยเด็ก ข้าวเกรียบว่าวฮะ ต้องใช้ความชำนาญในการปิ้งนะครับ ใช้ไฟแรงๆ พลิกไปพลิกมา เป็นขนมโบราณนะครับอันนี้ยังมียังหาทานได้ สำหรับข้าวเกรียบว่าว ยี่สิบห้าบาทนะครับ
Okay.
แผ่นใหญ่มาก ขายดีมากครับปิ้งไม่ทันเลย คนพื้นที่บอกว่ามาที่นี่ต้องกินขนมจีนครับ ขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วย นะเจ้านี้ เขาจะใส่ปิ่นโตแบบนี้นะ ร้อนๆเลยฮะขนมจีนหยวกกล้วย เขาบอกมาโอปล่อยต้องกินนะ ลองเลย โอ้ร้อนมาก อืม อืม เบิ้ลได้ไหม อร่อยอร่อยอร่อย มาโอปล่อยต้องกินนะครับ โอปล่อยข้าวหลามนะครับตรงนี้
Okay.
ทีเสยแปลว่าข้าวหลามค่ะ
อันนี้ข้าวหลามนะครับ
ของภาษากะเหรี่ยงจ้ะ
กระบอกกำลังดีเลย
ใช่ กำลังสวยงาม
ใครรีบก็เข้าแกงเลยนะครับตรงนี้
ร้อยยี่สิบห้าบาทครับ
ไปต่อไปต่อ อันนี้ร้านอะไรอ่ะ ข้าวมันไก่น้ำจิ้มพริกกะเหรี่ยง โอ้โห ไก่ทอดนะฮะ ขายดีมากข้าวหมดใช่ไหมครับ
ยังไม่สุก
ยังไม่สุก สิบห้านาทีนะ ขายดีมาก นี่ครับก๋วยจั๊บโบราณโอ๊ะป่อย เดี๋ยวไปดูกัน หม้อใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย นี่ครับร้านก๋วยจั๊บ น้ำแข็งใสก็มีนะฮะสำหรับที่โอ๊ะป่อย เด็กๆน่ารักเลย ใครที่รู้สึกร้อนๆก็เนี่ยครับ น้ำแข็งใสโอ๊ะป่อย หาที่นั่งกินกันได้ตามนี้นะครับ
Okay.
เขาจะมีให้แต่ว่าวันนี้คนเยอะนะครับ ไก่อบโอ่งสมุนไพร ดูน่าทานมาก
พี่กล่องเดียวนะพี่พี่ซื้อไปสองกล่องแล้ว ค่ะพี่ค่ะพี่ป่ะ
เนี่ยร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ สายกาแฟต้องมาฮะ กาแฟอามันเต้โอ๊ะป่อย เนี่ย มีเป็นแก้วๆแบบนี้เลย
แก้วนะคะสองร้อยบาทค่ะ
ต้มน้ำกันแบบนี้เลย ชงกันอย่างนี้เลย อันนี้อะไรโอวัลตินเหรอ โกโก้ โกโก้ อืมหอมมากอ่ะ เนี่ยกาแฟโบราณครับแบบนี้ กาแฟโบราณ กบกบกินแหละ
ชาร้อนครับ แต่ต้องเติมเอง
โหสีสวยนะ
ต้องเติมเองนิดนึงครับเพราะว่าเขาชงมาให้เป็นชาจริงๆไม่ชาเลย
กลางๆใช่ไหม เป็นชาอ๋อ
ชาอย่างเดียวเลยแล้วเราต้องมาเติม
ใครชอบหวานแบบไหนก็มาเติมเอาเอง
ใช่เติมหมด
โอ้แจ๋วสิ ชอบนมชอบน้ำตาล
ยายยาย
น้ำผึ้ง
เอามีน้ำผึ้งด้วยเหรอ
ใช่เพราะว่ากุ้งเขากินกาแฟดำ
อ๋อ
เติมน้ำตาลหรือ
เป็นไอติมกะทิเหรอ
มี
อ๋อมีทุเรียนด้วย นี่ครับ มาโอ้ปล่อยไอติมโบราณครับเด็กๆจะชอบมีมีหลายรสนะครับมีทุเรียนมีกะทิมีชาใช่ไหม
ช่อง
โอ้มีหลายรสมากอันเท่าไหร่อ่ะ
สิบสองค่ะ
สิบสองบาทนะครับไม่แพงเดินกินไปเรื่อยๆทั่วตลาดครับ นี่ครับผักพื้นบ้านฮะ มีมัน มีเพก้า อันนี้อะไรอ่ะ
กูด
ใช่เหรอ อ๋อนี่ผักกูด นี่เหรออะไรหน่อไม้ นี่ร้านอะไร ขนมอะไรอะครับ
หอมม้วนครับหอมม้วนสดครับ
ของม้วนสดอ๋อ อ๋อนี่จะเป็นขนมไทยร้านขนมไทยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ครับของม้วนสด ทำกันสดๆนะครับ ร้อนๆเลย อืม อันนี้อะไรอะครับ
เป็นถั่วแปบจ้า
ถั่วแปบอ๋อสีสวย ขนมเหนียว โอ้มีขนมถ้วยด้วย ขนมถ้วยมาร้อนๆเลยนะ ขนมถังทองขนมเบื้องขนมโป้งเหน่ง โอ้น่ากินอ่ะ อันนี้ถังทองนะ
ชุดละสามสิบบาทเลยค่ะทำใหม่ๆเลยจ้า
หอมๆเลยครับหอมมากยืนตรงนี้ อันนี้ขนมเบื้องนะฮะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ
Okay.
ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่า ช่างสังคาซ่า Yes. ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ตรงนี้เป็นพวกโซนของที่ระลึกของฝากนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากธรรมชาติ น้ำพุกน้ำพริก อ่าฮะ มะม่วงกวนนะครับมีชาด้วย ไม้แก่น นี่ของที่ระลึกของฝากนะครับ นี่ร้านนี้แถวยาวมากครับไปดูว่าคืออะไร อ๋อร้านยำนะครับ โอ้โหแน่นๆน่ากินโทษนะครับ หมูปิ้งฮะ ยำกันเห็นเห็น
หนึ่ง หมูหนึ่งหมูย่างหนึ่งข้าวเหนียวสองร้อยสิบบาท
ข้าวเหนียวหมูปิ้งสามสิบบาท ใส่ใบตองด้วยครับ นี่ร้านผัดไทยนะฮะอร่อยมากคนเยอะ ดูครับ มาโอปล่อยของกินเพียบเลย เยอะแยะ ใครซื้อกล้วยมาทำไมอ่ะ
โอนซื้อกล้วยปะ
กล้วย คืออะไรวะ อ๋อ เรื่องเรื่องคือชอบที่ถือใช่ไหม
อยากได้เชือก
อยากได้เชือก ไม่บอกเลยซื้อเชือกให้
งั้นเดี๋ยวเมื่อกี้บอกซื้อเชือกให้
ก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับก๋วยเตี๋ยวไก่มาละให้เนื้อเยอะมากอ่ะ สองน่องสองขา
มาก
เนื้ออีกเลือดอีกเยอะมาก ลองชิม
ตอนแรกอ่ะ อยู่จะถึง ไม่รู้คิดอะไรเลยแค่ไป
อืม อืม
เขาต่อกันอยู่แกเดินมา
อร่อย
อืม
คือน้ำสองขวด
แต่ว่าถ้าไปถ้าไปจองตอนนี้อีกครึ่งชั่วโมง
หอมน้ำแกงมากเลยอ่ะ
ดูเนี่ยครับ รอขนมครกผ่านเนี่ยน้ำมา
อืม รสชาติแบบ
ก็ที่ผมบอกที่เนี่ยอร่อยทุกอย่างเลย
เตี๋ยวไก่โบราณจริงๆ อร่อย อร่อย
พลาดไม่ได้ครับ
หมูปิ้งนะฮะ เมื่อกี้ดูน่ากินมาก
หมูย่างหมูย่าง
เออหมูย่าง อร่อยฮะ
นี่ครับหมูย่างครับชิ้นแรก
อืม รสชาติเหนียวนุ่ม ไป ขม
อันนี้ครับ กินผักเวอร์ชัน ครับ
เหนียวนุ่ม
จิ้มไหม
อืม อร่อย อร่อย
จิ้มไหม
จิ้มจิ้มอืม
ข้าวเหนียวได้ไหม
มีมีผู้กำกับอยู่ข้างด้วย
ข้าวเหนียว
เฮ้ย อร่อยละ
ข้าวเหนียวได้ไหม
มันย่างน้ำผึ้งใช่ไหม
ย่างย่างน้ำตาลย่างน้ำ
เอาไม่ได้ย่างไฟเหรอ
จิ้มน้ำเชื่อมก่อนหมูหวานเจี๊ยบ
อร่อย
เหมือนไก่ไม้แดง
อ๋อ กุ้งเขาซื้ออะกลับไปกินกับปลาทูหมดหมดนะคะ
เมนูเพื่อสุขภาพ ยำผักกูด เขาบอกผักกูดเป็นสมุนไพรนะครับ เป็นยาระบายชั้นดี
Yes.
ก็เดี๋ยวกินเสร็จเขาคงต้องรีบกลับอะครับ เพราะว่ามันทำงานเร็วมาก
ย่าง
Okay.
นะ
อืม เปรี้ยวอ่ะ อืม อร่อย อืม กรอบอ่ะ
จิ้มจิ้มหมูย่าง
ผักกูดเขาสดมาก
จิ้มหมูย่าง
และแล้วเราก็ได้ทานขนมไทยโบราณนะครับ อันนี้ถั่วแปบมองไม่เห็นถั่วมองไม่เห็นขนมเลยเนี่ยน้ำตาลงาเพียบเลย
Okay.
เมื่อกี้ถ่ายให้ดูแล้วสีสวยมาก อันนี้ขนมถ้วยนะครับเพิ่งขึ้นมา มาเป็นกระด้งครับ ชุดนี้เท่าไหร่อ่ะ ห้าสิบบาทพระเจ้า ถูกมาก
มันถูก
กินครับ เรามาดูว่าอร่อยไหมนะครับ
แต่ตอนงานเนี่ยกูทักมาสามเที่ยว ไปหมดเรียบร้อย
อืม
อร่อยไหมอร่อยไหม
รสชาตินัวมาก อืม อร่อย ไม่มีคนกินใช่ไหม มันอร่อยจริง
แบบ
แนะนำนะครับ คนที่ไม่ไม่ชอบหวาน
หน้า หน้ามองหน้าเลย
ทานได้อร่อย
หน้ามองเลยอันนั้นควรจะเป็นของเราด้วยป่ะ ควรจะเป็นของเรา
ใครไม่ได้กินไหม มีใครไม่ได้กินไหมจริงป่ะ
ดูหน้ากูดูตาดูแววตาดิ
เขาบอกว่ารสชาติสามารถส่งผ่านได้ทางแววตา ดูตาดูตาเขานะ เออ <laughs> สงสารนะเอาไปอ่ะ
เขาเขาอุตส่าห์กลืนเลื่อนลงคอไปอันหนึ่งไม่ยอมถ่ายเขา
กินไปแล้วเหรอ
กลืนทั้งอันเลย
เฮ้ยมึงกินแล้ว
ไม่ให้กินตรง
แป๊บ เททั้งอันเลยลงคอลื่นปื๊ด
เดี๋ยวมันไม่เห็นความอ่อนนุ่มของถั่วแปลแหลบ นี่นะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่เนี่ย ไม่รู้จะกินหมดไหมคำนึง
หมด
อืม
ยอด
อืมหอมอ่ะ อืม อร่อย ชอบอย่างหนึ่งครับที่นี่ก็ใช้วัสดุธรรมชาติหมดเลย จีบคอแพ็กเกจก็เป็นนี่ครับใบตอง เชือกกล้วยนะครับอันนี้เป็นเชือกกล้วย มาสวนผึ้งมาโอ๊ะป่อยต้องซื้อสิ่งนี้นะครับ กล้วยอ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกันมันซื้อมาทำไม มาโอ๊ะป่อยนะครับกล้วยนะครับต้องซื้อนะฮะ ตรงนี้ก็มีดนตรีไทยให้ฟังนะครับจากนักเรียนโรงเรียนบ้านท่ามะขาม ว้าว ตอนนี้พักเบรก เมื่อย มาโอ๊ะป่อยนี่ครับอีกหนึ่งจุดครับไฮไลท์ร้านน้ำชาโอ๊ะป่อย เป็นบรรยากาศแบบ น้ำชาชาวบ้านชาวบ้าน อันนี้เป็นเสื้อเพ้นท์ลายของชนเผ่า กระเช้ามะกรูดใบเตยหอม กระเช้าดับกลิ่นนะ Yes. คังด้ง นี่ฮะเป็นงาน หัตถกรรม อันนี้เป็นปิ่น มาโอ๊ะป่อยนะครับต้องมาถ่ายรูปกับผู้ใหญ่นะครับอันนี้เป็นเหมือนมัสคอตของที่นี่ไปแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ คนเยอะครับวันนี้คนเยอะมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
คนเยอะขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ เหนื่อยไหมครับ
ครับ ไม่เหนื่อยฮะ สบายสบาย
ผู้ใหญ่นี่เป็นคนไทย มีเชื้อสาย
อ่า ใช่ฮะ
อ๋อมีเชื้อสายด้วยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ฮะคนไทย เป็นลูกครึ่งฮะกะเหรี่ยงไทยจีนใช่
อันนี้เดินขายดอกไม้ครับ
เป็น prop ฮะ เป็นไอคอนเป็นไอคอนที่ตลาดนี่ฮะ
ขาวเป็นพ็อปเหรอ หนักไหมครับเนี่ย
อ่าหนักฮะ
หนักอยู่
ใช่ อ๋อมันมันติดฮะติดติดเสื้อติดเสื้อฮะ
ผู้ใหญ่แข็งแรงออกคอ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ฮะไฮไลท์ครับมาต้องถ่ายรูปกับผู้ใหญ่ให้ได้นะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพใครมีเวลาว่างนะครับแวะมาได้ครับเสาร์อาทิตย์ที่ตลาดโอ๊ะป่อยนะครับมีทุกวันอย่าลืมมาให้ทันใส่บาตรพระนะครับพระมา เจ็ดโมงสี่สิบห้า นะครับถ้ามาหลังจากนี้ก็ไม่ได้ไม่ทันใส่บาตรแล้วก็ตลาดเปิดแค่ครึ่งวันเช้านะครับก็ลองมาดูเดี๋ยวหลังจากนี้เดินทางกลับครับไปกันต่อ
Okay.
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับตลาดโอ๊ะป่อยใครที่เป็นสายชอบเดินตลาดแบบวิถีชาวบ้านก็หาเวลามาเที่ยวกันได้นะครับที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจอีกมากมายและที่สำคัญอยู่ไม่ไกลกรุงเทพด้วยนะครับหลังจากนี้พวกเราก็คงต้องเดินทางกลับแต่ก็มีอีกหนึ่งสิ่งที่ถือว่าเป็นความโชคดีของพวกเราที่ได้มาพบกับผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งทำให้เราได้มีโอกาสได้สัมผัสกับวิถีชาวสวนของคนที่นี่
สวนเลยเนี่ยดูเด็กข้างหลังคือสวนเลยเนี่ย ใครบอกไม่สด เป็นไปไม่ได้
Yes. พอดีเจอเจ้าของสวนนะครับเจ้าของสวนฝรั่งแกบอกว่าไปตัด
ไปเลย
ฝรั่งกัน
Okay.
มาเที่ยวราชบุรีก็อย่างเงี้ยครับเจอพี่ใจดีใกล้ๆเลย
ขาว
อ่า
โอ้ใครไม่เคยเห็นฝรั่งนะครับฝรั่งขาว
แนะนำตัวแนะนำตัวชื่ออะไร
พี่ชื่ออะไรครับ
<laughs> อ๋อผมผู้ใหญ่รัชดาครับ
อ๋อพี่ผู้ใหญ่รัชดานี่ครับ
อ๋อผู้ใหญ่
ฝรั่งฝรั่งถ้าถ้าถือว่าถ้าผิวขาวเนี่ย ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ว่ากินได้เลย
ดีกินได้เลย
กินได้เลยครับ
Okay.
ฝรั่งนี่ต้องขาวใช่ไหม
เพราะว่า แน่นอนครับ <laughs> รสชาติรสชาติมันถึงจะเข้าเข้าเข้าขั้นถึงว่า
อ๋อ ก็หวานแล้วเริ่มหวานแล้ว
หวานแล้วเริ่มหวานแล้ว
อันนั้นผล
แต่อาจจะอมเปรี้ยวนิดๆหรือเปล่าฮะ
ก็ก็มีบ้าง
ที่เขาเรียกว่าอะไรนะมันยังไม่ลืมต้น
เพราะไม่อ่าฝรั่งเนี่ยในช่วงในช่วงที่หน้าฝนเนี่ย รู้สึกว่าฝรั่งเนี่ยมันจะมีรสชาติจะเปรี้ยวอยู่นิดหนึ่งแต่ว่าคือเปรี้ยวจนไม่ใช่จนเปรี้ยวจนเกินไป
อ๋อ
แต่ว่าเราเราถือว่าฝรั่งที่เราปลูกเนี่ย ก็ดีที่ว่าเราใช้น้ำลำบะชีนะ
ว้าว
อาจจะมีส่วนในการที่ว่าฝรั่งมีรสชาติ
อ๋อแสดงว่าน้ำก็มีผล
มีผล
น้ำดินอากาศ
มีผล
โอ้หลายสิ่งเลย
อากาศด้วย เพราะว่าน้ำจากลำบะชีเนี่ย มันมีแร่ธาตุต่างๆ ที่ว่ามันไหลลงมาจาก
มาจาก เขา
เขาภูเขาเนาะ
อ๋อ พี่นี่ของของผู้ใหญ่กี่ไร่เนี่ยครับ
แต่ไม่รู้นะฝรั่งที่นี่ ผมปลูกไว้สิบไร่ครับ
สิบไร่
อืม
ไร่
เก็บทีนี่ก็คือเป็นตันๆเลย
เก็บก็เยอะครับ
อันนี้อันนี้ส่งไหมครับส่ง
ส่งลงครับ
ส่งลง
อืม
ก็
เหมือนดำเนินงี้ใช่ไหม
เอ่อช่วงระหว่างเสาร์อาทิตย์มีเวลาก็มาตัดขายหน้าร้านเนี่ย Okay.
นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวมาซื้อ
ก็ไม่ได้ไปไหน <laughs> ก็ในช่วงก็ว่ามันอยู่ติดกับตลาดโอ๊ะป่อยพอดีเลย ก็เลยตัดมาขายปกติถ้าวันธรรมดาไม่ได้ตัดนะ
ผมผม
ไม่ตัด
ผมอยากลองสัก
อ่าโอเค
สักอันหนึ่งมันต้องยังไงครับไม่เคยตัดฝรั่งเราต้องดูยังไง
อ่าเลยได้ได้ ดูลูกลูกขาวๆนะลูกขาวๆอ่าแบบแบบนี้แบบนี้ยังไม่ได้นะ
เปิดดูได้เลยใช่ไหมครับ แบบนี้จะยัง
แบบแบบนี้ยังไม่ไม่ค่อยถูก
มันลองเลือกฝรั่งดูนะ
อ่านี่พอได้
เรื่อง
อันนี้พอได้พอได้ใช่ไหมครับตัดได้ใช่ไหม
เนี่ยพอได้เนี่ยพอได้อ่าพอได้เนี่ยได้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 ตัดเลย
มันมีวิธีตัดไหมครับรู้ยังไง
เออต้องต้องต้องนี่ต้องต้องนิดนึงเราต้องต้องตัดใกล้ๆ
อ๋อมีวิธีตัดด้วย
ขั้วขั้ว
ต้องตัดให้ใกล้ขั้ว
อย่างเงี้ยเออใกล้ขั้วเพราะว่าขั้ว
เพราะอะไรครับ
ถ้าเราติดถ้าเราตัดขั้วมันสูงเกินไปฝรั่งมันจะโดนผิว ลูกอื่น
อ๋อ
เออมันจะทำให้ผิวผิวลูกอื่นเสีย
อ่ะ
ตัดแล้วไปชิมด้วยเลยนะครับ
ผู้ใหญ่แนะนำว่าเวลาตัดฝรั่งให้ตัด
ที่คั่ว
ที่ขั้วนะครับที่ขั้ว
ติดขั้วเออ
อ่า
เพราะว่ามันจะไปโดนผิวลูกอื่นไม่สวยนะครับ
ผิว
เราลองดูฮะ
อ่าตัดมานะครับ
ประมาณนี้ใช่ไหมครับประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
โอเค ประมาณนี้
นี่คือมันทานได้เลยครับ
ทานได้เลยเดี๋ยวเอาไปล้างน้ำนิดหนึ่งไปล้างน้ำนิดหนึ่งอ่าเนี่ย
อืม ผู้ใหญ่ใจดีครับบอกว่าทานได้เลย
นี่ถือว่า นี่ นี่ฝรั่งฝรั่งถือว่าผิวเนี่ยอยู่ในเกรด A
อ๋อ
เกรด A เลยครับเนี่ยลูกเนี่ยเกรดถือว่าอยู่ในเกรด A เลยนะฮะเออเนี่ย
นี่ฮะ
สวยขาวเลยครับ
ฝรั่งต้องขาวนะครับ
อ่า
ผู้ใหญ่บอก
<laughs>
เดี๋ยวไปชิมครับ
อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปชิมกันอ่าเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยไป
ขอบคุณครับ เพิ่งเก็บมาเมื่อกี้นะครับ
ว้าว
ผู้ใหญ่บอกว่าต้องชิมเลย
อ่ะล้างน้ำทีหนึ่งล้าง
เดี๋ยวล้างน้ำก่อน
เขาไม่ต้องซื้อเลยเป็นไงไง
ทีเดียว อันนี้เป็นน้ำเกลือ
นี่ คุณลองชิมดูข้างในได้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 
จุ่มเลย จุ่มเลยครับ นี่อันนี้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 เพิ่งเก็บ
ครับ
ไว้ได้อีกสองวัน
เรื่องนี้ก็โอเคแล้วไง
ครับ
เนี่ยมันจะเนื้อมันจะฟู
อันนี้อันนี้อันนี้มันอ่าเนื้อจะฟูขาวแบบนี้เนื้อจะฟู
ใช่ชอบกินเนื้อปูไงไม่มี
อืม
ใช่ครับ
ฟัน
อันนี้ถ้าคนอันนี้ถ้าถ้า
เดี๋ยวผมผมขออย่างนี้เลย
เอาได้
ฝรั่งต้องอย่างนี้ครับ
<laughs>
นี่ฮะ
เคี้ยวเลยใช่ไหม
เพิ่งเก็บมาเมื่อกี้ครับ
<laughs>
ดูครับความหวานกรอบ
โอ้โหนี่มัน
อือหือ
โอ
แอปเปิลชัด
้
ดังกรอบเลยอ่ะ
ย
อืม
ๆมันแอปเปิลชัดๆมันไม่ใช่ฝรั่งแล้วนะ
ดังกรอบเลยอ่ะ
อืม
ดูครับนี่เจาะเจาะเจาะนี่
คือกรอบ
ก๊อปนี่คือฟัน
อืมอืม
ยังครับนี่ฮะ
อื
โน
ม
เหมือนที่ครูกัดเมื่อกี้
เออถือว่าใช้ได้
อืม
โอ้กูเดินซูมเข้าจะไปหยิบฝรั่ง
อย่างนี้นะเออ
ไปเดินหยิบฝรั่งภาพครูหายอีก
ครั้งแรกในชีวิตนะเก็บฝรั่งกินจากต้นเลย อืม
ยังไม่ลืมต้นยังไม่ลืมต้น
อืมเฮ้ยอร่อยมากอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องลืมครับเนี่ยอร่อย
นี่เพิ่งเก็บมาเมื่อกี้เดินไปตัดไปเอง อืม
งั้นเดี๋ยวเปลี่ยนเอาในถุงนั่นแรกก็ได้เอาที่ถอดแล้วไปแทน
เนี่ย
รสชาติดีโอเค
อ๋อรสชาติดีนะ
อย่าเพิ่งตัดนะครับเพิ่งตัดนะอย่าเพิ่งตัด
รสชาติดี ไม่ต้องจิ้มพริกเกลือเลย
เดี๋ยวว่าเอาพริกเกลือมาใส่สักหน่อยนะอร่อยเลย
รสชาติรสชาติดีไม่ต้องจิ้มเลยฝรั่งสด
อืมกรอบมากอ่ะ
นี่แบบเนี้ยนี่ก็เพิ่งเก็บเนี่ยเก็บเช้าเนี่ย เพราะว่า ผมส่งลงไง
เขาไปทำอะไรครับพี่ลุง
เขารวมไงครูลงเขารวมผลไม้ทั้งหมดเนี้ยแล้วไปขายต่อ
ส่ง ไปรวมแล้วก็ส่งไต้หวัน
อ๋อ
ไต้หวัน
พวกนี้เขารวบรวมผลไม้
อืม
อร่อยอร่อยอร่อยใช่ไหมครับคุณป้า
ดำเนินอะเยอะ
กรอบอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
สิบโลแล้วเมื่อกี้
นี่ดูคนนี้นี่สองมือเลยไม่ได้กินเนื้อนะกินเม็ดกินเม็ด
ไม่
ดำเนินลงเยอะ
การมาเที่ยวที่สวนผึ้งของพวกเราในครั้งนี้ก็ถือว่าคุ้มมากๆได้ชิมฝรั่งสดๆจากต้น แถมยังได้ซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านในราคาที่ไม่แพงอีกด้วย นอกจากนี้พวกเราก็ยังมีโอกาสมาทำบุญและได้ชิมของอร่อยๆของชนเผ่าที่พวกเราไม่เคยเห็นมาก่อน และยิ่งไปกว่านั้นพวกเราถือว่าได้มาสนับสนุนสินค้าของชนเผ่าให้มีรายได้จากการท่องเที่ยว เรียกได้ว่าอิ่มบุญอิ่มท้องและอิ่มใจกันเลยทีเดียว สำหรับใครที่กำลังวางแผนจะมาเที่ยวที่ตลาดโอ๊ะป่อยที่นี่เขาจะเปิดให้ท่องเที่ยวในวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าจนถึงบ่ายสองโมงมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับ ใน อี พี หน้าพวกเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันต่ออย่าลืมติดตามนะครับ แล้วไปเที่ยวกับพวกเรานี่ไง Thailand